ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีครอบครัวเศรษฐี ชื่อ ทารกะ มีอาชีพหาปลา ทารกะมีภรรยาสองคน ชื่อขนิษฐาและขนิษฐี ขนิษฐามีลูกสาวชื่อเอื้อย ส่วนขนิษฐีมีลูกสาวสองคน ชื่ออ้ายและอี้ อ้ายและเอื้อยเป็นลูกสาวคนละแม่ แต่ทั้งสองกลับมีหน้าตาคล้ายคลึงกัน วันหนึ่ง ทารกะพาขนิษฐาออกไปหาปลาตั้งแต่เช้า ทารกะทอดแหหลายครั้งก็ไม่มีปลาติดขึ้นมาสักตัว จนกระทั่งทอดแหได้ปลาบู่มาหนึ่งตัว ขนิษฐาสงสารปลาบู่ จึงอ้อนวอนขอชีวิตปลาบู่เพื่อจำนำไปให้เอื้อยเลี้ยง ทำให้ทารกะเกิดความโมโห จึงใช้ไม้พายตีขนิษฐาจนตกน้ำและจมน้ำตาย ในตอนเย็น เอื้อยเข้าไปหาพ่อ ถามหาแม่ ทารกะบอกเอื้อยว่าแม่ของเอื้อยหนีไปแล้ว แต่เอื้อยไม่เชื่อคำพูดของพ่อ เลยวิ่งร้องไห้ออกไปตามหาแม่ แต่ก็ไม่รู้จะไปตามหาแม่ได้จากที่ไหน ด้วยผลแห่งความดี ทำให้ขนิษฐาเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ ขนิษฐาเป็นห่วงเอื้อยจึงขอให้เทวดาช่วยเหลือ เทวดาก็สงสารจึงเสกให้นางกลายเป็นปลาบู่ทอง ตามปกติ เอื้อยมักจะนำรำข้าวมาโปรยให้พวกปลาที่ท่าน้ำ จนกระทั่งวันหนึ่ง เอื้อยได้ยินเสียงคนเรียกตนเอง จนเหลียวหาเสียงจนได้พบกับแม่ปลาบู่ทอง ทั้งสองจึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กันฟัง ทุกๆวัน เอื้อยจะเรียกแม่ให้ขึ้นมากินข้าว ทั้งสองคุยกันตามประสาแม่ลูกจนเย็น เอื้อยจึงกลับบ้านด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม วันหนึ่ง อ้ายและอี้แอบตามเอื้อยไปที่ท่าน้ำจนรู้ความจริงทั้งหมด ทั้งสองรีบวิ่งกลับมาบอกแม่ขนิษฐี คิดวางแผนกำจัดปลาบู่ทอง โดยให้อ้ายปลอมตัวเป็นเอื้อยไปที่ท่าน้ำ เพื่อหลอกให้ปลาบู่ออกมา ปลาบู่ทองได้ยินเสียงเรียกจึงโผล่ออกมา อ้ายจึงรีบจับปลาบู่ทองให้แม่ของนางทันที ทั้งสามรีบจับตัวปลาบู่ทองเข้าครัว เอาไม้ทุบและขอดเกล็ดปลาทิ้งไว้ในครัว เอื้อยไปเรียกแม่ที่ท่าน้ำดั้งเดิม แต่แม่ก็ไม่ขึ้นมา เอื้อยเศร้าเสียใจแล้วร้องไห้กลับบ้าน ทารกะเรียกเอื้อยให้มากินข้าวด้วยกัน เอื้อยเห็นปลาบู่ที่จานข้าว จึงตกใจที่รู้ว่าแม่ปลาบู่ทองตายเสียแล้ว วันต่อมา เอื้อยเอาเกล็ดปลาไปฝังที่สวนหลังบ้าน ขนิษฐาตายไปก็กลับไปเป็นนางฟ้าเช่นเดิม ขนิษฐาขอร้องให้เทวดาช่วยเหลือเธออีกครั้ง เทวดาเกิดความสงสารจึงช่วยเสกให้ลงไปเกิดเป็นต้นมะเขือเปราะ ขนิษฐาซึ่งอาศัยที่ต้นมะเขือเห็นเอื้อยมาหา แม่บอกเอื้อยว่าแม่อยู่ที่ต้นมะเขือ เอื้อยดีใจจึงก้มกราบต้นมะเขือด้วยความรัก อ้ายและอี้เห็นเอื้อยชอบเดินไปที่สวนหลังบ้าน เอื้อยเรียกต้นมะเขือว่าแม่อีกแล้ว จึงไปเล่าให้ผู้เป็นแม่ฟัง ทั้งสามช่วยกันเก็บผลมะเขือจนหมด และช่วยกันหักกิ่งก้านต้นมะเขือทิ้ง เอื้อยเดินมาเห็นแม่ที่เป็นต้นมะเขือ เอื้อยทรุดลงนั่งด้วยความเศร้าเสียใจ เมื่อเห็นต้นมะเขือถูกทำลาย เอื้อยเอาเมล็ดมะเขือไปฝังไว้ใกล้ๆต้นไทรต้นหนึ่ง พร้อมอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้แม่กลับมาอยู่กับตนอีกครั้ง เทวดาได้ฟังเรื่องทั้งหมดจึงสงสารแม่ลูกทั้งสอง จึงเสกให้เมล็ดมะเขือกลายเป็นต้นโพเงินโพทอง ในทุกๆวัน เอื้อยจะมากราบแม่ที่ต้นโพและพูดคุยกับแม่อย่างเพลิดเพลิน กล่าวถึงพระเจ้าพรหมทัตผู้ครองเมืองพาราณสี พระองค์มีประสงค์ไปเยี่ยมราษฎร จึงมีรับสั่งให้เหล่าทหารแต่งกายอย่างชาวบ้าน ขณะที่พระองค์ทรงประทับพักผ่อน ได้ยินเสียงคล้ายมีผู้ใดมาเล่นดนตรี จึงออกตามหาเสียง จนกระทั่งพบกับหญิงสาวคนหนึ่ง พระองค์เสด็จเข้าไปเพื่อจะพูดคุยด้วย แต่เอื้อยไม่คุ้นกับคน